สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเป็นไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามาหรือว่า Page of Cup นะครับไพ่ใบนี้เห็นภาพของผู้หญิงคนนึงเขาถือถ้วยใบนี้เพื่อรอฝนตกลงมาหรือว่าเหมือนกับรอการเปลี่ยนแปลงรอสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเขาเองเพราะฉะนั้นใช่หลายคนชาวราศีมังกรท่านผมขอตอบเลยว่าเด็กถือถ้วยมันถือถ้วยในมือแล้วเตรียมรับความรู้สึกดีๆเตรียมรับความใส่ใจใครที่คาดหวังความรักความอบอุ่นความเข้าใจจากคนที่เรารักเนี่ยก็จะกลับมาเข้าใจกันกลับมาเป็นความอบอุ่นกันนะครับใครที่คาดหวังการรอคอยความรักใหม่ที่ดีกว่าเดิมรอคอยเหมือนกับฟ้าหลังฝนที่ดีกว่าเดิมเนี่ยก็จะมีความรักที่เกิดขึ้นมาใหม่ที่ดีกว่าเดิมการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นใครหลายคนก็เด็กถือถ้วยเข้ามาถ้าเกิดทะเลาะคนที่คุณรักมีปัญหาการไม่เข้าใจกันหรือตอนนี้อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะมีการที่เหมือนกับเด็กถือถ้วยเข้ามาเราอาจจะไปขอโอกาสเขาแล้วเขาให้โอกาสเราอาจจะไปทักหาเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองที่ดีขึ้นโดยการเหมือนกับปรับปรุงตัวเองใหม่เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมดีกว่านั่นเองไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าสามถ้วยมันก็เลยค่อนข้างจะเน้นของการพูดคุยกันเพราะสามถ้วยหรือ Three of Cups มันจะเป็นภาพของการพูดคุยการติดต่อสื่อสารปรับความเข้าใจเพราะฉะนั้นใครหลายคนถ้าเกิดรอคอยความรักเด็กถือถ้วยเข้ามานะครับ เป็นความรักที่รอคอยการกลับมาคืนดีกลับมาปรับความเข้าใจกันหรือรอคอยการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นระหว่างคุณสองคนไพ่เด็กถือถ้วยกับสามถ้วยอย่างน้อยก็มีการกลับมาพูดคุยกันมากขึ้นกลับมาคุยกันกลับมาติดต่อกันอยู่หรือเริ่มต้นจากการพูดคุยกับเพื่อนก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือการที่เหมือนกับคุณอาจจะเป็นแบบเพื่อนรู้จักกันมาแบบสนิทกันมาก่อนเคยมีความสุขเคยคุยกันเข้าใจเคยคุยกันแล้วมันคลิกหรือว่าการที่เราพบเจอกันหรือการพูดคุยกันหลายๆอย่างเนี่ยมันเหมือนกับคุณทนกับเขามานานหรือเราอาจจะคบกับเขามานานแบบว่าเป็นแบบเพื่อนมาก่อนเข้าใจกันมาก่อนนะก่อนที่จะมีปัญหากันก่อนที่จะเลิกลากันไปก็เลยมีโอกาสที่จะกลับมามีความหวังที่จะทักเขาไปหรือว่าเริ่มต้นที่จะคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือเด็กถือถ้วยเข้ามามันอาจจะมีอะไรที่มันตกหล่นไปมีอะไรที่มันผิดพลาดไปชาวราศีมังกรท่านผมเลยคิดว่าตอนนี้คุณอาจจะเพิ่งรู้ตัวแล้วว่าเราต้องทำยังไงกับความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้เราอาจจะวิ่งตามเขาหรืออาจจะต้องทักเขาไปหาเขาดู จากที่เราไม่เคยวิ่งจากที่เราหยุดรอเขาเนี่ยลองขอโอกาสลองเข้าไปคุยกันมันย่อมดีกว่าการที่เราอยู่รออยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดเราไม่ง้อแล้วเนี่ยเลิกกันไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ปุ๊บเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าอะไรอัศวินถือไม้เท้าเข้ามานะครับอัศวินถือไม้เท้าเนี่ยในออฟวานที่นี่คือถ้าเกิดใครเป็นเรื่องของอารมณ์ผมขอตอบว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องความอารมณ์ความรู้สึกที่ทะเลาะกันปัญหาเรื่องความรู้สึกขอตอบว่าโอเคมันคุยกันได้ นะครับเราควรจะทักเข้าไปมันไม่ควรจะดื้อกันหรือว่าใช้อารมณ์ด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นอัศวินถือไม้เท้าใบนี้คือความรู้สึกของชาวราศีมังกรท่านว่าเขาเองก็เสียใจเขาเองก็เจ็บปวดที่เขาโกรธคุณที่เขามีปัญหากับคุณที่เขาทะเลาะกับคุณไปหรือเขาใช้อารมณ์กับคุณมากเกินไปเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คืออาจจะมีความโกรธกันไม่เข้าใจกันแต่ถ้าเกิดไพ่ใบต่อมาขึ้นมาแล้วเดวิลเข้ามาล่ะ เป็นเรื่องของการนอกใจมือที่สามเจ้าชู้หลอกลวงโกหกนะครับไพ่ใบนี้บอกถ้าเกิดเขาเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะกลับไปง้อเขารอให้เขากลับมาปรับปรุงตัวเองดีกว่าเพราะฉะนั้น Devil เข้ามานะครับผมแล้วก็สามถ้วยแล้วก็เด็กถือถ้วยเข้ามาแล้วก็ไพ่อัศวินถือไม้เท้าเข้ามาใครสักคนหนึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะกันมีปัญหาเรื่องการนอกใจเจ้าชู้แต่สิ่งที่เขากลับมาคือการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรว่าคุณอาจจะไม่ต้องตามเขานะถ้าเกิดเขานอกใจคุณถ้าเกิดเขาเป็นฝ่ายที่มีเจ้าชู้หรือนอกใจหรือมีมือที่สามเข้ามาเนี่ยเราไม่ต้องตามไปหาเขาเพราะว่าสามถ้วยเห็นไหมครับถ้าเป็นความสุขของคนสามคนแล้ววันนี้ความสุขของเขาไม่ใช่เราอะ เราไม่ต้องไปตามหาเขานะ จ้ะครับผมเพราะฉะนั้นเกิดใครทะเลาะเรื่องของอารมณ์เรื่องความใจร้อนเรื่องอารมณ์เรื่องความรู้สึกเนี่ยควรจะไปตามควรจะปรับความเข้าใจกันก่อนที่มันจะสายเกินไปก่อนที่เขาจะเดินจากไปแล้วไม่ได้กลับมาหวนคืนมาอีกเพราะฉะนั้นไพ่ Devil บอกว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของการนอกใจผมคิดว่ามันควรเราควรจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์แบบนี้ควรตัดสินใจที่จะเป็นเด็กถือถ้วยดีกว่าในการที่เหมือนกับเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาหรือการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเกิดใครถูกนอกใจถูกทิ้งผมคิดว่าคุณไม่ใช่ของตายคุณสามารถเปิดโอกาสเรื่องความรักใหม่เข้าไปพูดคุยเพราะฉะนั้นตอนนี้มีคนเข้ามาคุยกับคุณแล้วมีโอกาสจับต้องได้เรื่องของความรักฟ้าหลังฝนย่อมดีกว่าถ้าคุณยังเจ็บอยู่กับฝนตกอันนั้น ยังทนตากฝนยังทนร้องไห้ยังทนทุกข์ทรมานอยู่เนี่ยฝนมันก็มีวันที่หยุดตกหรอกถ้าคุณอยู่ตรงเนี้ยถ้าคุณขยับพื้นที่เดินไปข้างหน้าอย่างน้อยฝนก็ไม่ตกตรงที่เดิมมันก็จะตกอยู่ข้างหน้าก็ได้มันก็อย่างน้อยมันก็มีความรู้สึกที่โอกาสที่เป็นไปได้ว่าฝนอาจจะไม่ตกตรงนั้นเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเด็กถือถ้วยกับไพ่สามถ้วยเข้ามาทำนายดวงชะตาของคนที่อยากจะเริ่มต้นใหม่หรือผิดหวังความรักในการที่ถูกใครนอกใจมันควรจะเริ่มต้นใหม่อยู่แล้วนะครับมีคนเข้ามาคุยมีคนเข้ามาดูแลมีคนเข้ามาพูดคุยกันทำความรู้จักกันแบบเพื่อนและโอกาสใหม่เนี่ยถ้าคุณไม่หยิบต้องหยิบต้องสิ่งดีๆเนี่ยนะครับเอาแต่จมอยู่กับความเจ็บปวดความผิดหวังเนี่ยมันก็มีวันที่จะดีขึ้นหรอกเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าอะไร Queen ถือไม้เท้าหรือ Queen of Wands เข้ามาราชินีถือไม้เท้าจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งก็ถือไม้เท้ารอคนที่เขารักด้วยความอบอุ่นยังนึกถึงต้นไม้ดอกทานตะวันดอกไม้ที่เราเคยให้แก่กันมันเปรียบเสมือนกับความรักที่แสนหวานความรักที่เคยมีความสุขด้วยกันเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมขอทำนายเลยไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ตามคนรักคุณจะโกรธคุณหรือนอกใจคุณหรือจะทิ้งคุณไปเรื่องการนอกใจก็ตามเขาจะกลับมาหาคุณครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณให้อภัยเนี่ยก็เพราะเรื่องอารมณ์แต่เกิดเป็นเรื่องของการนอกใจเราไม่ควรจะให้อภัยเขาเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะมองว่าความรักเนี่ยเราจะไปโกรธเขากลับอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดแค้นอย่าไปจองเวรจองกรรมหรือว่าอยากต้องการเขามากคิดว่าเขาเป็นเนื้อคู่เราคิดว่าเขาคนที่ใช่สำหรับเราเราต้องเหมือนกับพยายามทำให้มันสำเร็จพยายามเปลี่ยนแปลงมันให้ดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นแก้วที่แตกไปแล้วเนี่ยต่อให้เราต่อแค่ไหนอะ อย่างน้อยมันก็อย่างน้อยเนี่ยมันก็เคยแตกมันก็จะแตกขึ้นอีกสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีรอยร้าวรอยรั่วเพราะฉะนั้นสู้เปลี่ยนแก้วใบใหม่ดีกว่าไหมสำหรับใครหลายคนที่เจอความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆแย่จนรู้สึกว่าอะไร Devil กับ Queen ถือไม้เท้า แย่จนรู้สึกว่าเรากลายเป็น The Devil กับถือไม้เท้าอะกลายเป็นรู้สึกว่าถึงความโกรธความแค้นความเกลียดเพราะความเกลียดเนี่ยมันมันยาวนานนะร้อยปีพันปีหมื่นปีเนี่ยก็ยังเกลียดอยู่ความเกลียดมันไม่ได้ช่วยลบล้างอะไรที่ดีขึ้นได้หรอกเราไปฆ่าเขาตายเราไปเกลียดโกรธเขาเราไปแช่งเขาเนี่ยสุดท้ายมันก็ไม่ได้ได้ช่วยอะไรที่เขาจะกลับมารับเราหรือเราจะรักเขาหรือเขาจะหายเกลียดเขาหรือหายรักเขาได้หรอกมันขึ้นอยู่กับควีนถือไม้เท้า มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกความคิดในการที่ปล่อยวางความรักนั่นเอง เพราะฉะนั้นควีนถือไม้เท้าใบนี้คือความทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรว่าคุณเป็นคนที่มั่นคงเรื่องของความรัก เวลารักก็รักมาก เวลาเจ็บก็เจ็บมาก เวลาโกรธก็โกรธมาก เพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณย้ำอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของควีนถือไม้เท้า ถ้าเป็นเรื่องปัญหาเรื่องอารมณ์ความใจร้อน ความรู้สึกความคิดมาก ผมอยากให้คุณค่อยๆเข้าไปคุยกับเขาใจเย็นๆค่อยๆพูดคุยกับเขาด้วยความรู้สึกดีๆ หรือพยายามนึกถึงดอกไม้ในตอนที่เราเคยรักกันน่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมอยากให้คุณย้อนกลับเวลาไป ถ้าเกิดใครโกรธแค้นคนที่คุณรัก หรือว่ามีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกัน ย้อนกลับไปดูดอกไม้ที่เราเคยมอบให้แก่กัน ย้อนไปดูวันที่สวยงามที่เราเคยมีแก่กันน่ะ สิ่งเหล่านั้นแหละมันคือความรักจริงๆ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว เพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะมีไพ่ขึ้นมาว่า Ten of Cups หรือไพ่สิบถ้วย คุณอาจจะมีการคบกับเขามานานเกินหนึ่งปี หรือสองปีสามปี ไพ่สิบถ้วยใบนี้คือการแต่งงานการสร้างครอบครัว หรือการคบหากันอย่างยาวนาน ขอทำนายดวงชะตาเรื่องของควีนถือไม้เท้า สามถ้วยแล้วก็สิบถ้วย ถ้าใครคบกับคนรักของคุณเกินสองปีสามปีขึ้นไปนะครับ หรือมีการแต่งงานมีครอบครัวกันแล้ว ยังไงคนรักของคุณก็จะกลับมาหาคุณนั่นแหละ แต่ควีนถือไม้เท้าที่นี้คือลองคิดดูดีๆนะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักสามเศร้า ผมไม่แนะนำให้ชาวราศีมังกรหลายท่านทนอยู่ นะครับ อย่าทนอยู่ อย่าอยู่ทน ถ้ามันไม่ใช่ความสุข อยู่ที่ไหนแล้วครับ ข้องใจอยู่ที่ไหนแล้วมีความสุข อย่าไปอยู่ อยู่ที่ไหนแล้วเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับเป็นไฟ ไม่มีความสุข นะครับ กลายเป็นคนโกรธ กลายเป็นคนโมโหร้าย จากคนที่เคยเป็นคนดีๆเนี่ย ไม่ต้องไปอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาคือ The High Priestess เข้ามานะครับ The High Priestess ใบนี้คือภาพของผู้หญิงคนนึงที่เขานอนอยู่ความเจ็บปวด นอนอยู่ที่บ้านหลังเก่า เฝ้ารอคนที่เขารักว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ เฝ้ารอคนที่เขารักว่าเนี่ยเขาจะกลับมาไหม จะกลับมาตามที่เขาคาดหวังหรือเปล่า อยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งต่างๆด้วยกัน เพราะฉะนั้น The High Priestess ใบนี้คือความรู้สึกของชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณอยากจะย้อนเวลากลับไปตอนที่ช่วงนี้ยังรักกันน่ะ อยากจะให้วันเวลากลับไปเหมือนเดิม แต่สิ่งที่คุณนั่งรอแบบนี้ อย่างที่ผมบอกไปครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เราสู้ลุกขึ้นยืน หรือว่าเดินตามความรักคืนสู่หัวใจดีกว่า เพราะจะเห็นว่าพ่อผู้หญิงคนนี้เขาเหมือนกับถือหัวใจของคนรักเขาไว้ในมือ นะครับ แต่ว่าคนรักเขาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณนั่งอยู่แบบนี้ ถ้าคุณต้องการความรักจากใครสักคนหนึ่ง ถ้าคุณไม่ตามรักคืนสู่หัวใจ คุณก็ไม่มีวันที่ได้กลับคืนมาหรอก เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะกัน เขาอาจจะจากคุณไป เขาจะมองว่าคุณเป็นของที่ไม่มีค่า เขาอาจจะลืมไปแล้วว่าเราเคยมีสิ่งดีต่อกัน แต่ถ้าวันนี้คุณนั่งร้องไห้ นอนเจ็บปวด นอนเสียใจ หรือนั่งอยู่นั่งเสียใจอยู่ที่เดิมๆนะครับ ไม่ทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ มันก็ไม่มีวันที่ดีขึ้นหรอก เพราะฉะนั้นควรจะปรับเปลี่ยนเรื่องของความรู้สึกที่อย่าเอาความเจ็บปวดความเสียใจ ให้มันจมอยู่กับรอยน้ำตาแบบนี้เลย อย่างน้อยคือเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่างน้อยอาจจะกลับมาแคร์ตัวเอง ถ้าเกิดแคร์เขาแล้วตามรักคืนสู่หัวใจแล้วเขาไม่กลับมา ก็ควรจะเดินต่อไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้ ผมขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรว่าคนรักที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อย่างน้อยก็ได้การพูดคุยกันที่ดีขึ้น แต่คุณก็อย่าไปความรู้สึกมากเกินไป อย่าเอาความใจร้อน อย่าเอาเรื่องอารมณ์ความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง ส่วนความสัมพันธ์ที่มีครอบครัวกันหรือแต่งงานกัน หรือคบกันมาเกินสามปี สองปี สามปีเป็นต้นไปเนี่ย ก็จะได้หวนคืนกลับมาหากัน นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวแต่ The High Priestess กับ Queen ถือไม้เท้าอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเราจมอยู่กับรอยน้ำตารู้สึกว่าอยู่แล้วมันไม่มีความสุขเขาเคยนอกใจเราเราไม่ควรจะรอเขานะอันนี้ผมแนะนำส่วนถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องอารมณ์ความคิดความรู้สึกใจร้อนทะเลาะกันเรื่องความใจร้อนด้วยปัญหาต่างๆเนี่ยไพ่ใบนี้บอก The High Priestess อย่าเอาแต่ร้องไห้เสียใจมันไม่ได้ช่วยอะไรควรจะปรับความเข้าใจควรจะพูดคุยกันเพราะต่างฝ่ายก็ต่างเจ็บด้วยกันทั้งคู่เขาเองก็เสียใจเขาเองก็เจ็บปวดที่จะเสียคุณไปคุณเองก็เจ็บปวดเสียใจที่จะเสียเขาไปเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเรื่องของการทะเลาะกันผมขอตอบว่ายังไงก็มีการกลับมาแต่ผมอยากให้คุณเนี่ยเป็นฝ่ายตามเป็นฝ่ายง้อนะครับไม่อยากให้คุณเป็นคนที่แข็งกระด้างหรือแข็งแกร่ง นะครับหรือไม่แคร์ค่ะคนที่คุณรักหรือไม่แคร์คนที่เป็นดอกทานตะวันที่เคยมีความสุขความรักให้แก่กันนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมา Temperance นี่คือการทำนายดวงชะตาเรื่องการแนะนำแล้วก็เรื่องของอนาคตนะครับไพ่ Temperance ใบนี้แนะนำชาวราศีก็มังกรขอโทษครับพูดผิดกับพูดผิดแล้วนะชาวราศีมังกรหลายท่านว่า Temperance มันคือความรู้สึกที่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างเทใจให้แก่กันเนี่ยคุณจำได้หรือเปล่าว่าคุณเคยเทใจให้กับเขาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาจะจากคุณไปจริงๆถ้าเกิดสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณทำลงไปแล้วคุณเทไปเสียใจเปล่าๆเสียความรู้สึกเปล่าๆไปง้อเขาเปล่าๆทำอะไรไปไม่ได้กลับคืนมาไพ่ Temperance ใบนี้เห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งเขาเทลงไปในแม่น้ำเห็นไหมครับอย่างน้อยแม่น้ำหลังนี้มันก็จะไหลไปเรื่อยๆมันก็คือความสุขมันคือความสิ่งดีๆที่เราควรจะทำ เพราะฉะนั้นนี่ไพ่คือเหมือนกับถ้าหัวใจของคุณยังอยากจะให้ทำอย่างน้อยมันคือการที่เหมือนกับใครสักคนหนึ่งทำด้วยความรักทำด้วยหัวใจทำไปแล้วไม่ต้องมานั่งติดค้างอะไรกันอีกเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าคือการที่เหมือนกับไม่ต้องมานั่งติดค้างคาเรื่องของความรู้สึกอะไรกันให้ไปด้วยหัวใจจริงๆทำให้เต็มที่ในทุกๆความสัมพันธ์นั่นแหละเพราะฉะนั้นเรื่องความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นคนคุยทะเลาะกันนอกใจหรือการไม่เข้าใจกันหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนผมอยากให้คุณเนี่ยพยายามค่อยๆคุยพยายามไปคุยกับเขาก่อนพยายามเทใจให้ถึงที่สุด ลงใจให้ถึงที่สุดเหมือนกับทำตามหัวใจตัวเองที่หัวใจตัวเองบอกนั่นแหละ นะครับไพ่ใบต่อมาตำแหน่งที่เก้าคือเด็กถือไม้เท้าเข้ามาสำหรับชาวราศีมังกรหลายท่านคุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นความรักใหม่นี่คืออนาคตผมอยากจะทำนายว่าสิ่งที่รอคอยคุณอยู่คืออะไรเมื่อคุณเทใจเมื่อคุณรักใครสักคนหนึ่งมากๆแล้วอะเมื่อคุณเทใจลงไปลงใจไปแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรกลับคืนด้วยความเจ็บปวดเสียใจผิดหวังกลับมาเนี่ยสักวันหนึ่งคือเด็กถือไม้เท้าเข้ามาครับคืออนาคตที่พร้อมจะไปต่อคือสิ่งที่มั่นคงสิ่งที่คุณมั่นใจว่าเวลาไปจริงๆเนี่ยไม่ต้องหลงเหลือเหตุผลอีกแล้วที่จะต้องรักใครสักคนหนึ่งต่อไปไม่หลงเหลืออะไรที่ค้างคาเรื่องความรู้สึกที่ต้องกลับไปง้อกลับไปแคร์กลับไปเสียดายเขาอีกเพราะเราครั้งหนึ่งเราเคยทำเต็มที่เพราะครั้งหนึ่งเราเคยเหมือนกับพยายามรักษาความรักครั้งนี้ไว้ให้มันดีที่สุดนั่นเอง เหมือนกับที่ผมอยากจะบอกไปไพ่ใบนี้นะครับใบสุดท้าย Seven of Swords ไพ่เจ็ดดาบสำหรับใครหลายๆคนที่ยังเจ็บปวดยังหยิบดาบมากอดไว้ยังจับดาบไว้อยู่หรือยังไปส่งเขาอยู่ไปห่วงใยเขาไปนั่งดูเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้างหรือไปนั่งหมั่นไส้เขาหรือไปนั่งแอบสืบแอบอะไรอย่างเงี้ยทำตัวเป็นนักสืบแล้วเจ็บเองเนี่ยไพ่เจ็ดดาบใบนี้บอกว่าความรักที่สูญเสียไปแล้วอะผมอยากจะแนะนำคุณแบบนี้คือบทสรุปความรักของชาวราศีมังกร ความรักที่สูญเสียไปแล้วความรักที่มันเจ็บปวดหรือเสียใจอะครั้งหนึ่งคุณเคยมีความรักที่มันสวยงามครั้งหนึ่งคุณเคยมีความรักต่อต่อกัน นะครับพยายามทำความรักครั้งนี้ให้มันดีที่สุดก่อนที่จะเสียกันไปและไม่มีวันที่จะหวนคืนกลับมาแก้ไขอะไรอีก นะครับถ้าเกิดคุณมีโอกาสครั้งที่สองคุณอาจจะกลับมาบอกตัวเองว่าถ้าเกิดมีโอกาสครั้งที่สองเราอาจจะพยายามดึงเขาไว้ก็ได้นะเราอาจจะพยายามบอกขอโทษใครสักคนหนึ่งหรือพยายามทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีที่สุดนั่นเองดีกว่ามานั่งเสียใจภายหลังดีกว่ามานั่งเจ็บปวดทีหลังหรือมานั่งส่องเขาทีหลังแล้วเจ็บเองทีหลัง นะครับเพราะฉะนั้นคุณไปต่อได้คุณหลุดพ้นจากความสัมพันธ์ที่มันแย่แบบนี้ได้เพียงแต่คุณอย่ากลับไปหรือว่าอย่าออกมาแล้วต้องกลับย้อนกลับไปเจ็บหรือย้อนกลับไปเสียดายความรู้สึกที่มันเป็นแบบนี้นั่นเองอย่าให้ออกมาทั้งตัวออกมาทั้งใจไม่ต้องมีอะไรค้างคาอีกติดค้างกันอีกนะครับมาดูไพ่ของคนรักชาวราศีมังกรดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับไพ่ The Star ขึ้นมานะผมชาวราศีมังกรหลายท่านผมบอกเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาค่อนข้างจะมองว่าคุณเนี่ยยังมีความหวังยังมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันเขายังคิดว่าความสัมพันธ์ที่มันมีความเจ็บปวดความเสียใจเนี่ยมันยังกลับมาฟื้นฟูกันได้เพราะฉะนั้น The Star เป็นที่บอกถ้าเกิดเป็นเรื่องของปัญหาการทะเลาะกันเนี่ยเขายังให้โอกาสคุณผมคิดว่าเรื่องอารมณ์เนี่ยมันยังกลับมาดีกันได้ถ้าเป็นเรื่องของปัญหาการทะเลาะกันแต่ถ้า The Star ไปดีกว่าถ้าเกิดเขาหลงคนอื่นล่ะเป็นการนอกใจผมคิดว่าตอนนี้เขากำลังวิ่งตามหาดวงดาวของเขาอยู่เขาจะมีความสุขหรือหลงอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นั่นเองโดยลืมไปเลยว่า The High Priestess เข้ามา โดยลืมไปเลยว่าชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยกำลังรอคอยเพราะฉะนั้นกับความสัมพันธ์ที่เป็นความไม่ชัดเจนหรือการเป็นคนอื่นเนี่ยไพ่ The High Priestess บอกว่าชาวราศีมังกรคนรักของคุณเขามองคุณว่าคุณรอเขาได้เพราะฉะนั้นเขาเชื่อมั่นในตัวคุณอยู่แล้วนะว่าคุณเป็นคนที่หน้าตาดีสวยงามมีเสน่ห์นะครับเข้าใจคนที่คุณเขารักเข้าใจเขาแต่ไพ่ The High Priestess เป็นว่าความเข้าใจความดีเนี่ยมันต้องแยกกันเขามองคุณเป็นคนดีอยู่แล้วจริงใจแต่ The High Priestess เป็นว่าเขาจะรักคุณได้ยังไงถ้าต่อเมื่อคุณยังเจ็บปวดเขาจะรักคุณได้ยังไงก็ต่อเมื่อคุณยังเสียใจทำไปให้เขารักเขาไปเจ็บไปมันไม่ใช่ความรักแท้หรอกเพราะฉะนั้นคุณอย่าเอาความเจ็บปวดความเสียใจความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งโดยการรักเขาแล้วเขาต้องรักเราตอบแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าเวลารักใครเนี่ยรักให้มีความสุขรักให้ยิ้มได้รักให้อย่างสุขใจดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาอัศวินถือดาบเข้ามาทำนายดวงชะตาเรื่องของการทะเลาะกันเรื่องอารมณ์ความไม่เข้าใจหรือมีปัญหาทะเลาะกัน อัศวินถือดาบเขาจะกลับมาคุยกลับมาติดต่อกลับมาทักเรานะครับแต่ถ้าเกิดมีใครปัญหาเลิกรากันไปเรื่องมือที่สามการนอกใจไพ่ใบนี้ว่าถ้าเกิดเขามีปัญหาหรือเขาเลิกกับคนที่สามเมื่อไหร่ก็จะกลับมาหาคุณแต่ผมบอกไปแล้วว่าไม่ควรรอเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาว่าไพ่ Tower สำหรับคนที่มีมือที่สามหรือนอกใจผมขอทำนายไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่คบกันไม่เกินหนึ่งปีแล้วเขานอกใจมีคนใหม่ หรือ สองปีนะครับสองปีเป็นต้นไปคือหมายความว่าสองปีเป็นขึ้นไปถึงสามปีเนี่ยก็จะกลับมาแต่เกิดไม่คบกันไม่ถึงสองปีหนึ่งปีสองปีเนี่ย ไพ่ขึ้นมา Tower ก็ขอตอบเลยว่าบ้านหลังนี้มันพังไปแล้วเขากลับมาเขาจะทิ้งคุณไปอีกเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเคยถูกโยนทิ้งออกมาจากบ้านคุณอาจจะเคยถูกเหมือนกับเคยถูกทิ้งขว้างเหมือนกับสิ่งของที่ High Priestess เข้ามาเคยถูกโยนทิ้งขว้างอ่ะ มีคนพร้อมที่จะรักแล้วก็ดูแลใส่ใจคุณเหมือนกับเด็กถือไม้เท้าเข้ามานะครับสามถ้วยสิบถ้วยมีคนเขาพร้อมจะรับมาดูแลใส่ใจเพียงแค่คุณอย่าเก็บตัวเองเป็นสิ่งของอย่ามองตัวเองไม่มีค่าอะไรเพราะฉะนั้นคนที่เขาทิ้งคุณไปเขาจะไม่เห็นคุณค่าคุณแต่คุณต้องบอกตัวเองว่ามีคนมากมายที่เขาจะดูแลใส่ใจ พร้อมจะไปต่อกับคุณพร้อมจะเดินจับมือคุณไปตลอดชีวิตนั่นเองนะครับอยู่คนที่อยากจะสร้างครอบครัวกับเราดีกว่า ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Oracle นะผมแนะนำชาวราศีมังกรว่า belong to your own dream นะครับผม create your own life ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยไม่มีใครกำหนดดวงคุณได้หรอกนอกจากมือของคุณสมองของคุณถ้าคุณเอาแต่นอนคิดนอนวาดฝันไม่มีใครบอกคุณได้หรอกถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อคนที่คุณรักเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีคุณจงทำมันด้วยการกระทำของคุณเถอะอย่าเอาแต่คิดอย่าเอาแต่คิดถึงใครแล้วไม่ทักหาเขา นะครับอย่าเอาแต่รักใครโดยที่ไม่ได้ไปกอดเขาอย่าเอาไปรักอย่าอย่าเอาแต่ความคิดว่าเรารักใครรู้สึกรักใครโดยที่ไม่ได้บอกรักเขาเพราะฉะนั้นเกิดบอกรักเขาได้บอกคิดถึงเขาได้ทำอะไรก็ได้อย่าเอาแต่คิด ทำดีกว่าทำแล้วเสียใจดีกว่าไม่ทำแล้วเสียใจนั่นเอง นะครับก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปแล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ